คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปดูค่าธรรมเนียมเทรดทองคำโบรกเกอร์ที่ต่ำที่สุดที่คนไทยนิยมใช้กัน เราจะไปดูกันว่าค่า spread แต่ละโบรกเกอร์เขาโชว์ไว้ที่หน้าเว็บกับหน้ากระดานเทรดมันตรงกันหรือเปล่าโบรกเกอร์ที่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูทั้งหมดนี้มีสามโบรกเกอร์ด้วยกัน หนึ่ง ไอ ยู เอ็กซ์ สอง Eightcap และ สาม Exness ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้มีการแนะนำการลงทุนแต่อย่างใด การที่เพื่อนๆจะลงทุนแนะนำให้เพื่อนๆไปศึกษาการลงทุนมาก่อนนะครับ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง หลังจากนี้ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับตัวแรกกระดานของ ไอ ยู เอ็กซ์ ค่า spread ของทองคำ versus ยู เอส ดอลลาร์นะฮะ ค่า spread ขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ spread เฉลี่ยเนี่ย หนึ่งจุดหก นะครับ กระดานของ ไอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นค่า spread แบบลอยตัวเออในช่วงเวลาของแต่ละช่วงเวลาเนี่ยก็จะมีค่า spread ที่สวิงแตกต่างกันไปนะฮะ ในส่วนตรงนี้ในหน้าเว็บเขาได้บอกไว้ว่าต่ำสุดเนี่ย หนึ่งจุดสี่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูใน เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ทีนี้ผมจะมาดูราคา bid แล้วก็ราคา ask นะครับ ราคา ask จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุดหกสี่ แล้วก็ราคา bid เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่สอง ความห่างของราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองจุดสอง pip ซึ่งมากกว่าราคาขั้นต่ำแล้วก็ราคาเฉลี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เพราะว่าในโซนเวลาต่างๆเนี่ยก็จะมีราคาที่สวิงแตกต่างกันไป เพราะว่าตรงเนี้ยที่ผมดูเนี่ยมันเป็นราคาของกระดานเทรด ไอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยช่วงเวลาที่ หนึ่งทุ่มสี่สิบ นาที ตัวถัดไปนะฮะเป็นตัวของ Eightcap นะครับ Eightcap เนี่ยทางตัวหน้าเว็บเนี่ยเขาได้ระบุไว้ว่าทองดอลลาร์เนี่ยราคา spread ขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง pip แต่ในส่วนของตัวหน้าเว็บนะครับ ราคา ask จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหกสี่ แล้วก็ราคา bid เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าสอง ส่วนต่างของราคาเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง pip ในส่วนของตัว Exness ทองคำดอลลาร์เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด แล้วเรามาดูในกระดานของตัว Exness นะครับ ราคา bid ของตัว Exness เนี่ยจะอยู่ที่ราคา ask จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้าจุดแปดสามห้า แล้วก็ราคา bid เนี่ยอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้าจุดหกหกหก ในส่วนของกระดานเทรดของ Exness เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า pip ก็ซึ่งมันแตกต่างจากหน้าเว็บเพียงแค่ไม่กี่จุดเองเท่านั้นนะครับ ก็สรุปนะครับ ไอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดสอง pip ในหน้ากระดานเทรดจริง แล้วก็ Eightcap จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง pip ในหน้ากระดานเทรดจริง แล้วก็ตัวสุดท้าย Exness จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า pip ในหน้ากระดานเทรดจริงสำหรับเวลา หนึ่งทุ่มสี่สิบ ที่ผมมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆดู ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองในเรื่องการเทรดนะครับ อยากจะดูค่า spread ที่มันต่ำๆเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องไปกดเครื่องคิดเลขดูด้วยนะครับว่าโซนเวลาที่เพื่อนๆจะเข้าไปทำการเทรดเนี่ยว่ามันอัตราส่วนค่า spread เนี่ยมันเท่าไหร่ เพราะว่าตรงเนี้ยมันก็เป็นต้นทุนในการเทรดของเราด้วย ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ